สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ปรับตัวบวกอย่างต่อเนื่องนะคะ โดย Nasdaq ปรับตัวบวกแรงกว่า หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นำโดยหุ้นกลุ่ม Tech นะคะ แล้วก็ Real Estate จากแนวโน้มของเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ที่มีแนวโน้มว่าจะลดปรับตัวลดลงในปีหน้า และก็เศรษฐกิจของสหรัฐที่ชะลอตัวลงค่ะ โดยการสำรวจนะคะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าเฟดค่ะจะสิ้นสุดสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เชื่อว่า bond yield peak ไปแล้วด้วยนะคะ ทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้าตลาดหุ้นมากกว่า สอง trillion ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นก็เลยปรับตัวบวกในทิศทางเดียวกับตลาดบอนด์นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มี auction นะคะ หรือการประมูลพันธบัตรอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็ สามสิบ ปีของสหรัฐ ที่ถือว่าดีที่สุดนะคะ ในรอบปีนี้ เพราะว่ามี demand มากสุดตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยกดให้ยิวค่ะ มีการปรับตัวลดลงมานะคะ จากเม็ดเงินที่ประมูลมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน โดย เอ่อ ยี่สิบ ปียิวนะคะ ก็แตะที่ระดับ สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบ ปีแตะที่ระดับ สี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการประมูลพันธบัตรค่ะ ถือเป็น Big Event นะคะ สำหรับตลาดหุ้น แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ผลตอบแทนสำหรับการลงทุนในพันธบัตรสหรัฐนะคะ ปรับตัวบวกมาแล้วนะคะ ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปีที่ผ่านมามีการปรับตัวติดลบไป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงค่ะ โดยล่าสุดค่ะ ก็มีเม็ดเงินไหลเข้าลงทุนใน Investment Grade Government Bond นะคะ ของอเมริกาอยู่ประมาณที่ ยี่สิบห้า trillion สำหรับปีนี้ค่ะ และจากแนวโน้มดอกเบี้ยที่จะลดลงนะคะ รวมถึงเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวจนถึงถดถอยนะคะ ก็เชื่อว่าจะมี demand เข้าซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมค่ะ หุ้น Microsoft ค่ะทำ New High เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ Nvidia ค่ะ ที่มีการประกาศ Earning ในวันนี้นะคะ ตลาดก็เชื่อว่าจะ beat estimate นะคะ ก็ทำ New Record High เช่นกันค่ะ ปรับตัวบวกมาสำหรับ Nvidia ในปีนี้นะคะ สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ราคาล่าสุดยืนที่ประมาณ ห้าร้อยสี่ นะคะ และราคาเป้าหมายอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ถือว่ายังมี gap หรือมี upside อยู่ค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหุ้นกลุ่ม tech ก็ก็ยังคง rally ต่อนะคะ หลังจากที่ได้รับข่าวบวกในเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็อีกเรื่องอีกประเด็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่สำคัญก็คือเทศกาล Thanksgiving Day นะคะ ที่เมื่อวานเรารายงานไปนะคะ ก็จากสถิติค่ะ จะพบว่าทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ แล้วก็ Russell สองพัน เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นสำหรับสัปดาห์ที่เป็น Thanksgiving Day นะคะ โดยวันในวันพุธค่ะ ก็จะถือว่าในสัปดาห์นะคะ ก็จะถือว่าวันพุธเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงสุดนะคะ แล้วก็จะมีการชะลอตัวในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ที่ปิดทำการนะคะ โดยภาพรวมค่ะ ผลตอบแทนของตลาดหุ้นทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ แล้วก็ Russell สองพัน เนี่ยจะปรับตัวบวกตลอดทั้งสัปดาห์นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ return ของตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ และ sector ที่ได้ประโยชน์ค่ะ ก็คือ Energy Material Technology Consumer Discretionary แล้วก็ Communication Service นั่นเองค่ะ
And so that's what we tend to get.
จากดอกเบี้ยที่เร่งตัวขึ้นนะคะทำให้ธนาคารค่ะอย่าง Citi นะคะก็มีการปรับลดคนงานนะคะในระดับ Senior Manager นะคะกว่า สามร้อย ตำแหน่งหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลนี้นะคะเพื่อ restructure ตัว plan นะคะแล้วก็ คาดว่าจะมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่องในปีหน้าด้วยค่ะตลาดก็เริ่มกลับมามองเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในปีหน้าแล้วนะคะแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายสำหรับ S แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะโดยเชื่อว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นในปีหน้าพร้อมกับเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงจนถึงขั้นถดถอยได้นะคะทำให้ S แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะจะปรับตัวบวกได้ดีขึ้นนะคะในไตรมาสหนึ่งแล้วก็ไตรมาสสี่ส่วนไตรมาสสองและไตรมาสสามค่ะอาจจะมีการชะลอตัวลงมานะคะซึ่งก็ถือเป็นจังหวะที่จะเข้าซื้อเพิ่มเติมนั่นเองค่ะโดยเป้าหมายสูงสุดค่ะราคา ดัชนีของ S แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย จุดแล้วก็ต่ำสุดที่ สี่พันสองร้อย จุดโดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทาง Citigroup นะคะมองว่า S แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะมีโอกาสที่จะปรับตัวบวกแตะที่ระดับ ห้าพัน จุดได้ในปีหน้าค่ะ นักวิเคราะห์ของ SocGen นะคะก็เชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะหรือปีหน้านะคะ S แอนด์ พี ห้าร้อย จะทำ New High นะคะโดยไตรมาสหนึ่งค่ะจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ระดับที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดได้เลยหลังจากที่เคยทำสถิติแต่ระดับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก จุดเมื่อวันที่ สาม มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ การคาดการณ์ของ SocGen นะคะก็คล้ายคลึงกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อื่นๆใน Wall Street นะคะที่มองว่าความชัดเจนเกี่ยวกับแนวโน้มของการเติบโตของสหรัฐในปีนี้ค่ะจะช่วยหนุนให้หุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แต่หากว่าเศรษฐกิจไม่มีการถดถอยหรือมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ S แอนด์ พี ห้าร้อย ก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลดลงได้เช่นกัน ดังนั้นค่ะการเพิ่มน้ำหนัก ของหุ้นกลุ่มเทคใหญ่เจ็ดตัวนะคะก็ถือว่ามีการดึงให้ดัชนี S แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงในปีนี้นะคะล่าสุดในเดือนนี้ก็ปรับตัวบวกมาแล้วเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ SocGen นะคะคาดว่าการลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ ครั้งนะคะเพื่อกระตุ้นให้เกิดการฟื้นตัวในหุ้นที่กว้างขึ้นนะคะโดยหุ้นเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เศรษฐกิจจะถดถอยมากน้อยเท่าไหร่นั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะเชื่อว่าตลาดหุ้นจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าสองดิจิตนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มเทคค่ะ และจากดอกเบี้ยที่สูงทั่วโลกนะคะทำให้ความต้องการการกู้บ้านเนี่ยถือว่าลดลงนะคะดอกเบี้ยเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงมากนั่นเองนะคะก็กดให้กลุ่ม property ค่ะมีการปรับตัวลงไปแต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับแนวโน้มในปีหน้าที่เชื่อว่าดอกเบี้ยจะลดลงนะคะทำให้ภาพของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์น่าจะกลับมา turn around ได้อีกครั้งซึ่งก็ถือว่าตอนนี้เป็นจังหวะในการทยอยสะสมนั่นเองนะคะทางฝ่ายเราก็แนะนำกองทุน เอส ซี บี G-Prop นะ G-Prop นะคะซึ่งเป็น global property นะคะก็น่าจะได้ประโยชน์จาก bond yield ที่ปรับตัวลดลงด้วยค่ะ ในส่วนของราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในขณะที่นักลงทุนมองไปข้างหน้านะคะถึงการประชุมของ OPEC Plus ในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะที่เชื่อว่า OPEC อาจจะลดกำลังการผลิตมากกว่า หนึ่ง ล้านบาร์เรลที่ลดอยู่ในปัจจุบันนะคะหลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มขาลงนะคะจากเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงมาดีมานด์ก็จะหดหายไปนะคะโดยเฉพาะในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทาง ไอ อี เอ ค่ะ มองว่า supply นะคะจะมากกว่า demand นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดก็ยังคงให้น้ำหนักกับการประชุม โอเปก นะคะ ก็ราคาน้ำมันก็เลยมีการปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ Brent ยืนที่ แปดสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ทั้งนี้ค่ะจากแนวโน้มภาพเศรษฐกิจทั้งหมดของสหรัฐนะคะ ที่เมื่อวานนี้ก็ทาง คอนเกรสก็ได้มีการรายงานออกมานะคะ ก็ทำให้ความเชื่อมั่นนะคะสำหรับ การเลือกตั้งในปีหน้าของสหรัฐนะคะไบเดนก็ได้คะแนนเสียงที่น้อยลงแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยคะแนนความนิยมของไบเดนเหลือที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวของทรัมป์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวบวกในกรอบแคบส่วนเอเชียเช้านี้ค่ะ เชื่อว่ามีโอกาสปรับตัวบวกนะคะนำโดยหุ้นกลุ่มเทคนั่นเองนะคะ หลังจากที่ตัวของค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นนิเคอีสองสองห้าเมื่อวานนี้นะคะ ญี่ปุ่นก็ถือว่ามีการปรับตัวสูงสุดในรอบ สามสิบสาม ปีนะคะ หรือมากสุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยในปีนี้ค่ะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ปรับตัวบวกมาแล้ว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ญี่ปุ่นใช้นโยบายผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ค่าเงินเยนอ่อนค่า ก็เลยส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่มส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะจากเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นอย่างมากและรวดเร็วนะคะ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ยังคงเปราะบางอยู่ทำให้ บี โอ เจ ค่ะอาจจะต้องใช้นโยบายที่ตึงตัวมากขึ้นนะคะ โดยทางบาร์เคลย์ค่ะก็เชื่อว่าญี่ปุ่นค่ะจะจบการใช้นโยบายผ่อนคลายได้ในเดือนเมษายนปีหน้าค่ะ ค่าเงินเยนล่าสุดปัจจุบันก็ยืนแข็งค่าขึ้นนะคะที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสามเก้า ค่ะต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินหยวนค่ะก็แข็งค่าเช่นกันนะคะแตะที่ระดับ เจ็ดจุดสองหนึ่ง ต่อดอลลาร์นะคะหลังจากที่ธนาคารกลางจีนเมื่อวานนี้ค่ะก็คงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ที่ระดับเดิมนะคะโดยดอกเบี้ยหนึ่งปียืนที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ in line กับที่ตลาดคาดไว้แล้วก็ดอกเบี้ยห้าปียืนที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งนี้ค่ะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะที่คงที่ก็สอดคล้องกับการประมาณการในเดือนที่ผ่านมานะคะซึ่งก็มองว่าหากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไปเรื่อยๆนะคะจะทำให้อัตรากำไรของกลุ่มธนาคารก็จะแคบลงไปด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะจะเน้นการอัดฉีดเข้าระบบโดยตรงนะคะผ่านโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าเพราะว่าจะทำให้เกิดการกระจายรายได้ที่กว้างขึ้นด้วยนะคะสำหรับประชาชนประชาชนก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีเงินมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจค่ะมีการหมุนเวียนที่มากขึ้นค่ะในหลากหลายอุตสาหกรรม และตามที่ได้แจ้งไปค่ะโดยนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่านะคะรัฐบาลจีนควรจะใช้งบดุล ที่ขาดดุลนะคะประมาณที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะก็จะส่งผลให้เกิดการใช้จ่ายแล้วก็เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวได้ในระยะยาวโดยเน้นการลดการพึ่งพาการส่งออกนะคะที่ยังเป็นปัญหาเรื่องของ geopolitics เป็นระยะระยะนะคะโดยปัจจุบันค่ะค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็ทำให้หยวนกลับมาแข็งค่าขึ้นถือเป็นจังหวะที่ดีในการเพิ่มสภาพคล่องผ่านทางงบประมาณนั่นเองค่ะ การอัดฉีดเงินสดค่ะในปริมาณที่มากนะคะทำให้การปรับลด อาร์ อาร์ ค่ะอาจจะทำได้ช้าลงนะคะเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของจีนค่ะอาจจะมีความเสี่ยงที่มากขึ้นดังนั้นการธนาคารอาจจะเป็นที่จะต้องคงเงินทุนสำรองเอาไว้โดยทาง Citigroup ค่ะเขาประเมินว่ารัฐบาลจีนค่ะอาจจะมีการปรับลด อาร์ อาร์ ล่าช้าออกไปจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะส่วนประเด็นอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะกลต.จีนล่าสุดได้จัดส่ง ห้าสิบ รายชื่อ developer นะคะที่รัฐบาลจะ support เรื่องของสภาพคล่องนะคะหลังจากที่ property นะคะ ในการกู้นะคะ ถือว่ามีการปรับตัวลดลงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เป็นการสะท้อนถึงความต้องการบ้านหรือว่า demand ยังคงหดตัวอยู่นะคะ ก็จะส่งผลต่อ developer ในการพัฒนาโครงการด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ